ห้ามทำแบบนี้กับไลฟ์สดของคุณเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเวลาคุณไลฟ์สดหรือเวลาคุณเปิดไลฟ์เข้ามานะคะ สิ่งแรกที่คุณห้ามทำเลยก็คือการขายค่ะ การขายหมายถึงอะไรทำไมอ้าวทำไมไม่ให้ขายของ เพราะว่าเวลาเราไลฟ์สดเราอยากจะขายรู้ไหมคะ แต่ไม่ได้ คุณเปิดไลฟ์มาคุณห้ามขายของก่อนเลย เพราะคนจะรู้สึกว่าคุณอยากจะเข้ามาเอา ไม่ได้อยากจะให้ คนไม่ชอบจะรู้สึกว่า อยากจะ ให้ คนจะไม่ชอบที่เวลาเขารู้สึกว่าคุณจะมาเอาอะไรจากเขา เข้าใจไหมคะ คนจะอยาก ฟังคนที่อยากจะมาให้คุณ คุณต้องให้ก่อน ให้อะไรก็ได้ เป็นทริคเล็กๆ ความรู้นิดนึงเล็กๆน้อยๆให้ความบันเทิง ความสนุกสนานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเปิดไลฟ์มาอันดับแรกที่คุณจะต้องทำเลยก็คือ ให้ก่อนพูดคุยให้เขาเชื่อใจคุณก่อน คุณถึงสามารถที่จะดึงคนเข้ามาในเพจของคุณได้นะคะ โอเค ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามครูแอมมี่ด้วยนะคะ